สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะผมก็มี ข่าวมาอัปเดตให้ฟังนะฮะวันนี้จะพูดถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะ สินเชื่อไม่ใช่สินเชื่อสิบ้านมือสองนะ พูดสินเชื่อจนติดปากนะครับเรื่องบ้านมือสองนะฮะสำหรับวันนี้จะพูดถึงบ้านมือสองทำเลชานเมืองนะครับราคามันร่วงนะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่า ข่าวเนี่ยเขาบอกว่าทำเลชานเมืองราคามันร่วงแต่ว่า บ้านมือสองหรือใช้คำว่าที่อยู่อาศัยมือสองแล้วกันนะครับในทำเลในเมืองเนี่ยราคากลับขึ้นนะแต่ว่าถ้าเป็นทำเลชานเมืองนะจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรก็ว่าไป โดยส่วนใหญ่ราคาจะร่วงนะราคาจะร่วงเพราะอะไรเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของบ้านนะฮะที่เป็นที่อยู่อาศัย ตามชานเมืองทั้งหลายเนี่ย ผ่อนธนาคารไม่ไหวนะครับก็เลยจำเป็นที่ต้องตัดใจขายบ้านทิ้งนะครับคือ ขายกันถูกๆนะแต่ว่าจะขายถูกยังไงก็ตามเนี่ย ก็คงต้องขายให้มันมากกว่า จำนวนหนี้ที่เป็นหนี้อยู่กับธนาคารนะครับเช่นอาจจะซื้อบ้านมาราคา2.5 ล้านนะผ่อนไปสัก 7-8 ปีอาจจะเหลือสักประมาณ2ล้านนิดๆนะครับแล้วก็ ราคาตลาดแถวนั้นก็อาจจะซื้อขายกันเกือบ3ล้านแต่แบบด้วยความที่แบบไม่ไหวแล้วนะผ่อนแบงค์ไม่ไหวนะขายดีกว่านะได้กำไรแสนสองแสนก็ยังดีนะก็ทุบราคา ร่วงนะก็คือขายตัดราคากันนะยิ่งตัดราคากันทำเลแถวนั้นก็ยิ่งไม่มีราคาไม่มีแนวโน้มว่าราคาจะขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านมือสองเนี่ยตอนนี้ก็คือ ตามทำเลชานเมืองนะราคาร่วงนะฮะทีนี้มาดูข้อมูลกันนะข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับเขาพาดหัวข่าวไว้ว่า บ้านมือสองนะฮะชานเมืองราคาร่วงนะครับ นะครับข้อมูลนี้มาจาก Terra BKK นะครับเผยราคาบ้านมือสองปี64เนี่ยนะคือปีนี้นะฮะชานเมืองเนี่ยราคาร่วงสวนทางทำเลใจกลางเมืองระดับราคากว่า20ล้านบาทนะครับ สะท้อนเจ้าของผ่อนชำระต่อไม่ไหวนะยอมลดราคานะชงรัฐออกนโยบายกระตุ้นการซื้อขายบ้านมือสองช่วยปลดภาระหนี้ภาคครัวเรือนนะครับ หนุนให้ลดค่าธรรมเนียมการโอนและค่าจดจำนองนะครับ คือตอนนี้มาตรการของรัฐบาลเนี่ยออกมา ลดค่าโอนนะจาก 2% เหลือ 0.01 แล้วก็ลดค่าจดจำนองจาก 1% เหลือ 0.01 อันเนี้ยไม่ครอบคลุมถึงบ้านมือสองนะครับถึงแม้จะราคาไม่เกิน3ล้านก็ตาม นะมาตรการของรัฐอันนี้นะครับช่วยเฉพาะบ้านมือหนึ่งแล้วก็ราคาไม่เกิน3ล้านบ้านมือหนึ่งจะต้องเป็นบ้านที่ซื้อกับหมู่บ้านจัดสรรหรือโครงการจัดสรรที่เข้าพรบจัดสรรเท่านั้นนะฮะไปจัดสรรกันเองแบบบุคคลธรรมดาแบ่ง8แปลง7แปลง9แปลงไม่ได้นะฮะ ไม่เข้าจัดสรรไม่ได้นะมาตรการลดตัวนี้ไม่ได้เขาก็เลยว่า บ้านมือสองก็ขอให้ลดตรงนี้ด้วยนะช่วยกระตุ้นนะเพราะว่ามันจะได้ซื้อง่ายขายคล่องนะทำให้คนที่จะซื้อตัดสินใจง่ายขึ้นคนที่จะขายก็โอ้มันลดค่าธรรมเนียมโอนมันไม่ต้องเสียมันก็ลดราคาขายให้คนซื้อได้มันก็ทำให้การหมุนเวียนมันน่าจะดีขึ้นนะครับ ข้อมูลจาก Terra BKK เนี่ยนะครับเขาบอกว่าแนวโน้มราคาคอนโดบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์นะฮะในปี 64 เนี่ยจากข้อมูลบ้านมือสองในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยที่ลงประกาศขายในเว็บไซต์ของเขานะฮะคือ Terra BKK เนี่ยจำนวน 170,000 ทรัพย์เนี่ยนะครับพบว่าราคาคอนโดมิเนียมปี 63 เนี่ยปรับตัวลดลง 6.5% นะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 4.39 ล้านบาทหรือประมาณ 88,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับ ส่วนบ้านเดี่ยวเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 7.6% ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 7.39 ล้านบาทนะครับทาวน์เฮาส์ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.8% ราคาเฉลี่ย 3 ล้านบาทคือ สรุปคือง่ายๆก็คือว่า โดยทั่วไปนะฮะราคาคอนโดเนี่ยปรับตัวลดลง 6.5 บ้านเดี่ยวปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ 7.6 แล้วก็ทาวน์เฮาส์ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.8 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดต่อนะเขาบอกว่าจากแนวโน้มราคาในเดือนมกราปีนี้64เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงของทั้งคอนโดมิเนียมทำเลที่ไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองนะครับส่วนบ้านเดี่ยวและทาวน์เฮาส์เนี่ยจะอยู่ในทำเลที่ติดขอบปริมณฑลนะเชื่อมต่อจังหวัดนะฮะสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับคอนโดมิเนียมโดยทำเลใจกลางเมืองเช่นนะฮะสีลมสาทรพระราม3เนี่ยราคาคอนโดยังคงปรับสูงขึ้นนะครับอยู่ที่ 140,000 ถึง 160,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับส่วนทำเลสุขุมวิททองหล่อเนี่ยราคาก็ยังทรงตัวอยู่ที่ 160,000 นะต่อตารางเมตรขณะที่ทำเลเอกมัยพระราม4เนี่ยราคาปรับตัวลดลงเฉลี่ย 100,000 ถึง 120,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับย่านรัชดาห้วยขวางราคาลดลงเฉลี่ย 80,000 บาทต่อตารางลดลงเหลือเฉลี่ยประมาณ 80,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับ ส่วนบ้านเดี่ยวนะฮะทำเลที่มีการปรับลดราคาคือคลองหลวงปทุมธานีนะครับก็คือแถวรังสิตนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่สิคลองหลวงแถว คลองหลวงอ่ะมันจะมีลำลูกการังสิตองครักษ์แล้วก็คลองหลวงมันเป็นเส้นขนานกันนะครับคลองหลวงเนี่ยราคาเฉลี่ยที่ 4.2 ล้านบาท ทุ่งครุนะฮะอันนี้คือราคาปรับตัวลดลงนะคลองหลวงปรับตัวลดลงนะเหลือที่ประมาณ 4.2 ล้าน ทุ่งครุราชบูรณะเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 3.9 ล้าน สะพานสูงมีนบุรีราคาอยู่ที่ 4.95 สมุทรสาครอยู่ที่ 4.5 นะฮะขณะที่นะฮะทาวน์โฮมทำเลที่มีการปรับราคาปรับลดลงคือแจ้งวัฒนะดอนเมืองเนี่ยราคาเฉลี่ยที่ 2.98 ล้านบาท ราชพฤกษ์นครอินทร์ราคาอยู่ที่ 1.8 ล้านบาท เอกชัยบางบอนอยู่ที่ 1.8 ล้านบาทนะครับนี่คือทาวน์โฮมนะครับ นะเขาบอกว่าโดยอสังหาริมทรัพย์ คือบ้านมือสองเนี่ยที่มีมูลค่ามากกว่า 20 ล้านบาทเนี่ยแนวโน้มราคายังปรับตัวสูงขึ้น นะถ้าเป็นบ้านที่ราคาเกิน 20 ล้านเนี่ย ราคาปรับสูงขึ้นนะ ทั้งในทำเลใจกลางเมืองและทำเลเชื่อมต่ออาทิเกษตรนวมินทร์รามอินทรา กาลปพฤกษ์สาทรจตุจักรประชาชื่นพระราม2และบางขุนเทียน นะฮะกล่าวโดยสรุปก็คือบ้านยิ่งแพงราคายิ่งขึ้นนะครับ เทอร่า BKK บอกว่าการซื้อขายบ้านมือสองจะเป็นการซื้อขายเปลี่ยนมือจากประชาชนสู่ประชาชนนะเป็นหลักนะสำหรับแนวโน้มราคาที่ลดลงในปี 64 น่าจะสะท้อนภาวะผ่อนชำระหนี้ไม่ไหว เลยกดดันให้เจ้าของบ้านหรือเนี่ยผู้ขายเนี่ยยอมลดราคาลงเพื่อที่จะได้ปลดหนี้นะครับหากวิเคราะห์รายทำเลก็พบว่าจะเกิดในทำเลรอบนอกเมืองมากกว่าใจกลางเมือง ดังนั้นนโยบายช่วยเหลือด้านการซื้อขายบ้านมือสองน่าจะเป็นทางออกให้กับภาคครัวเรือนนะในการช่วยปลดภาระหนี้ก้อนใหญ่ได้อีกช่องทางหนึ่งนะ ทั้งการลดค่าธรรมเนียมการโอนและค่าจดจำนองให้เทียบเท่ากับโครงการบ้านใหม่นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะบ้านมือสองยังเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยรัฐบาลควรจะเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เป็นเจ้าของบ้านได้ง่ายขึ้นด้วยการออกมาตรการต่างๆที่เป็นประโยชน์เช่นลดค่าใช้จ่ายแก่ผู้ซื้อเพื่อเพิ่มโอกาสในการขายเพิ่มขึ้น แนวโน้มภาพรวมการซื้อขายบ้านมือสองยังเป็นไปในทิศทางที่บวกนะครับและถือเป็นอีกทางหนึ่งที่ดีเป็นทางเลือกที่ดีของผู้บริโภคแทนการเลือกซื้อบ้านมือหนึ่งที่อาจจะมีราคาแพงเกินกำลังซื้อนะด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวผู้บริโภคมีกำลังลดลงนะมีกำลังซื้อลดลงต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะอย่างไรก็ตามสถานการณ์ตลาดบ้านมือสองในช่วงหลังเกิดโควิดเนี่ยพบว่านะครับเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการขายหรือปล่อยเช่าสูงขึ้นคือต้องการปล่อยออกอ่ะเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจฝืดเคือง ถึงกระนั้นปิดการขายได้ยากเพราะผู้ซื้อถูกปฏิเสธสินเชื่อจากธนาคารนะครับ ก็เขาบอกว่ามันก็ไม่ต่างจากบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองก็เหมือนกันนะธนาคารมันเข้มงวดมากขึ้น นะครับ ถึงแม้จะตั้งราคาขายที่ถูกลงนะฮะแต่คนซื้อก็ยังซื้อยากอยู่ดีนะฮะเพราะแบงค์เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลองดูนะใครที่นะมองหาบ้านนะไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองลองค่อยๆเสาะแสวงหาดูแต่ว่าบ้านมือสองทำเลดีๆราคาร้อนๆหมายถึงว่าเจ้าของร้อนๆขายมีเยอะนะฮะลองค่อยๆส่องดูนะครับก็เอาข่าวมาฝากนะครับจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับก่อนจบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ